นี่ครับพี่น้องครับเอ้ยข้าวปุ้นเฮาคุณครับคุณหน้าขนมจีนเฮา ข้าวปุ้นเฮา นัวๆข้นๆนะครับ
อีสานบ้านดอนเดี๋ยวต่อไปเป็นอีสานบ้านดอนกำลังถ่ายทำอยู่
มาแล้วครับพี่น้องครับขบวนสุดท้ายครับอีสานบ้านดอนครับ <laughs> ทีมงานอีสานบ้านดอนนะพี่น้องเด้อ เออ เออเออเออ สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้กับพ่อกันเลยแล้วกับอีสานบ้านดอนนะครับพี่น้องเนาะวันอีสานบ้านดอนก็จะพาพี่พี่น้องมาเอาบุญผะเหวดเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นครับพี่น้องครับ นี่ครับ ยายหน่อยเฮากำลังคั่วปลาคอใหญ่เลยครับนี่ครับ นี่ครับยายหน่อยครับ พุ่นละ
กำของใหญ่แต่เช้า
<laughs> คั่วปลาคอใหญ่ครับพี่น้องครับเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นครับปันทีมงานกินครับพี่น้องครับคุณครับ
นี่ ตัวนี้แฮงใหญ่
อุ้ยปลาคอ ที่สูบสามารถแล้วครับที่หมอสามารถแล้วครับ นี่ครับสองตัวครับมาเฮ็ดปันทีมงานกิน ปันพี่น้องกินเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะใครอยากกินกับมาเด้อพี่น้องเด้อ เอาบุญผะเหวดรับกันครับพี่น้องครับ นี่ครับครับ นี่ครับพี่น้องครับหมอน้ำข้าวปุ้นเนาะครับนี่ยายหน่อยกับต้มกระชายต้มหอมแดง ต้มกระเทียมเด้อพี่น้องเด้อ ลงไปก่อนแล้วครับ เดี๋ยวรอหม้อน้ำเดือดก็ เดี๋ยวเอาน้ำปลาร้าครับ ไอ้ปลามาใส่แล้วพี่น้องเนาะ น้ำป่นครับพี่น้องครับเป็นน้ำป่นครับนี่ครับ แบบลาวๆไว้เหรอครับพี่น้องครับ จะติดตามครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวหน่อยก็เอาข่าตะไคร้ใบเตยเด้อพี่น้องเด้อใส่ลงไปครับเกลือใส่ลงไปครับ น้ำก็เริ่มเดือดแล้วครับพี่น้องครับ ใส่ขี้หมิ่นผมเด้อพี่น้องเด้อขี้หมิ่นเหลืองครับทายว่าท่านครับเมื่อกี้ครับอยู่ข้างในอะล่ะ ใต้ครับนี่ครับปลาเขาครับ นี่ปลาเขาครับโอ้ยใส่ลงไปแล้วครับบาทนี้ นี่โอ้ ปลาคอใหญ่แล้วพี่น้องเด้อ ครับ รอสักครู่ครับบัดนี้ นี่ขิงเด้อพี่น้องเด้อ ปอกเปลือกแล้วก็ จักน้อยแล้วก็ ซอยทิ้งลงไปใส่หม้อแล้วครับ นี่ครับพี่น้องครับที่เด็ดเรา น้ำปลาร้าเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับใส่ลงไปเลยครับ นี่กรองง่ายจักหน่อยครับ ขาดไม่ได้เด้อพี่น้องเด้อนี่ หัวใจสำคัญเลยครับ การเด็ดน้ำข้าวปุ้นครับนี่ นี่ครับพี่น้องครับเครื่องเทศเฮา สุกได้ทีแล้วพี่น้องเด้อครับเนื้อปลาครับคุณ โอ้ยปลาก็สุกได้ทีแล้วครับ นี่ครับแค่หน่อยก็จะ ปั่นเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ ใช้เครื่องปั่นปั่นเลยครับนี่ครับ กับเครื่องเทศเฮาครับ เฮ็ดน้ำปลาป่นเด้อพี่น้องเด้อเอ้ย เครื่องใส่แล้วครับ ครับ ว้าบ ปั่นแล้วครับพี่น้องครับ ปั่นให้ละเอียดแล้วครับพี่น้องครับ ปั่นปั่นเลยครับเอ้ย นี่ครับพี่น้องครับปั่นแล้วครับเอาผัดนะพี่น้องเด้อโอ้กล้องบ่โฟกัสป่ะครับนี่ครับ ผัดใส่พริกแกงครับพี่น้องครับผัดหอมๆเลยครับผมกลิ่นหอมห่วยๆเลยเลย เอ้ย ผัดกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับพี่น้องครับ เนื้อปลาเขาก็แกะเอาแต่เนื้อเด้อพี่น้องเด้อนี่ยายหน่อยแกะอยู่ครับนี่ แกะเอาแต่เนื้อแล้วไปปั่นปั่นเอาป่ะ
สิตำ
อืมไปไปตำเอาครับตำเอา
บ่ปั่น
ยายหน่อยบ่ปั่นครับสิตำเอาครับนี่แกะแล้วก็ไปตำพี่น้องเด้อตำปลาป่นครับใส่น้ำป่นครับนี่ครับ เออใส่หลายอย่างเด้อพี่น้องเด้อ ปีกไก่เขาก็แช่น้ำอยู่ครับปีกไก่ลูกชิ้นเขาก็ซื้อมาแล้วครับ คนครับลูกชิ้นก็มีครับ เลือดไก่ก็มีครับอยู่ซ้ำเดี๋ยวจังเบิ่งกันครับ ไข่มันผมครับ
โอ้ยมันตัวผู้มันตัวเมีย
เนี่ยเออตัวไข่ ครับพี่น้องครับปลาเขาก็แก่แล้วครับนี่ย่าหน่อยก็เอาลงโคกครับ ตำเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ครับ ตำแหลกๆเลยครับ ตำปลาป่นนั่นแหละครับพี่น้องครับนี่ครับเฮ้ย ทาตำก็เป็นแต่แซ่บแล้วครับ
จักเป็กด้วยเนาะคือสิยังสิแซ่บ มันสิข้าวด้วย
หันมาเบิ่งทางนี้ครับพี่น้องครับ นี่ครับ หมอกระปุ่นเฮาครับปุ่นหมอน้ำกระปุ่นครับเบ้ย เครื่องใส่เต็มที่เลยพี่น้องเด้อ อันชันเสร็จครับ รอติดตามมึงครับพี่น้องครับ
ตักเผ็ดเนาะ
ตำแล้วเหรอครับ ยังไง ล้างสากครับนี่ น้ำล้างคกล้างสากครับ เดี๋ยวจะใส่หม้อแล้วครับพี่น้องครับ ครับเนื้อปลาเฮาโอ้เต็มครกพอดีเลย อ่ะ เอาลงไป
อืมกลาง อืมบ่ได้เบิ่งดี
เอาบ่เบิดบัก
อืม
ไปยังลงไปเลย นี่อ่ะเว้ย แล้วครับ เนื้อปลาเฮา นัวขนาดได้พี่น้อง ปลาคอตัวใหญ่ครับไข่พร้อมครับพี่น้องครับ ใส่ลงไปแล้วครับ นี่ครับพี่น้องครับน้ำข้าวปุ้นขนมจีนนะครับเบ้ยแล้วเหรอครับพี่น้องครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับบัดนี้ครับ มาครับพี่น้องครับไปยุบกินกันครับบัดนี้ครับเอ้ย นี่ครับพี่น้องครับเบ้ยข้าวปุ้นเฮาคุณครับคุณหน้าขนมจีนเฮา น้ำข้าวปุ้นเฮา นัวๆข้นๆเลยครับ ประเดิมก่อนเลยไอ้เละตักให้ย่ายก่อนเลยครับ ผักให้เรานะ ผักผักผักเอาผักให้น้ำ
ลงยำบ่ได้หรอกครับ
ทุ่งงอกเด้กันตอน ไปจากน้อยตัว ครับเอ้ยมาเด้อพี่น้องเด้อไปกินกันครับนี่กินข้าวปุ้นเอาบุญผะเหวดครับ
ของพี่น้องมากินหลาย
นี่ครับพี่น้อง เอ้ยผักเขาก็มีเพียบพร้อมนะครับ เอาลูกแม่ท่าไงแม่ มากินบ่ มันต้องแรงต้องแรงอยู่เถอะ
โอ้ย
มันบายแห้งเนาะ
หายมันสร้าง
ครับ
ว่ามันหลายงาน
มาครับพี่น้องครับกินกันครับวันนี้คน
หมูมีส้ม
ชาเขียวจานใหญ่เลยคนเอาจัดไป ตามสบายเลย ทำให้จานมันเด้อ นี่ครับ ซิมกันเด้อครับพี่น้องนี่จักจานกันซิมมือเสือเลย
เผ็ด ไปเผ็ด แต่ข่อยก็ฟาดไปสองจานพุ่น
เออ แซ่บเนาะ ครับ พี่น้องทีมงานมันเอาบุญน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ มันม่วนครับกินกับปุ้นครับ
เบียร์บ่ละบ่
มาเด้อครับพี่น้องมาเอาบุญผะเหวดน้ำกันเด้อครับสวัสดีครับว้า ถือสองท้องเลยเนาะ
ของแท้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 
ว่า หายมาเนี่ย ครับ ครับผะเหวด บ้านๆเด้อพี่น้องเด้อทุกสากลนะครับ
อีสานบ้านดอนเดี๋ยวต่อไปเป็นอีสานบ้านดอนกำลังถ่ายทำอยู่
โอ้สุดไหมคืองามเด้อวะ <laughs> คือบ่ต่อเนื่องเนาะวะนี่ <laughs> โอ้ย
มาละแม่
มาแล้วครับพี่น้องครับขบวนสุดท้ายครับอีสานบ้านดอนครับ <laughs> ทีมงานอีสานบ้านดอนนะพี่น้องเด้อ <laughs> เออ เออเออเออ โอ้ ตาสากันมาแล้วนี่ <laughs> โอ้ มีแต่ผู้สาวซ้ำน้อยเลยครับนี่ <laughs> เอามวนมวนมวน <laughs> มาอีกแล้วครับนี่คันที่สามครับ สุดท้ายรายการครับ
เอากล้องมานี่กล้องอีสานบ้านดอนมาเลย
จ้า